สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอการสอนนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างการเขียนแบบก่อสร้างนะครับ โดยจะเขียนแบบศาลาหลังหนึ่งขึ้นมานะครับ โดยมีแปลนรูปด้านรูปตัดนะครับ อาจารย์ก็อยากให้นักเรียนนะครับลองศึกษาขั้นตอนการเขียนแบบก่อสร้างนะครับ รวมถึงเทคนิคการใช้อุปกรณ์เขียนแบบด้วยนะครับ หวังว่าพวกเราจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปเชิญชมได้เลยครับ